สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับ จะมาแนะนำน้ำยาฆ่าเชื้อโรคตัวใหม่ล่าสุดจากประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ชื่อว่า Medimart จากประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนตัวน้ำยาเนี่ยเรียกว่า Chemgen เอช ดี แอล สี่ เอช นะครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวน้ำยาที่สามารถ กำจัดไวรัสได้หลายรูปแบบมากเลยครับ เช่นไข้หวัดนก ไข้เมอร์โรคซาร์พวกนี้ครับ ก็สามารถกำจัดได้ หลากหลายชนิดมากเลยนะครับ ครับตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานก็ จะมีเขียนอยู่หลังกล่องนะครับ ผสม หนึ่งต่อยี่สิบ นะครับ ในหนึ่งแท้งเนี่ยห้าลิตร แท้งนี้มีขนาดห้าลิตร สามารถเจือจางได้ยี่สิบเท่านะครับ เวลาเราเจือจางเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นขวด เป็นอาจจะเป็นขวดขนาดหนึ่งลิตร หรือว่าเป็นขวดใหญ่นะครับ ก็ เทตามอัตราส่วนนะครับหนึ่งต่อยี่สิบนะครับ วิธีการใช้งานก็ เราจะใช้กับเครื่องนี้ครับ เราจะเทลงไปในแท้งนี้ ในหนึ่งแท้งเนี่ยอาจจะใช้ประมาณสักหนึ่งฝาก็ได้ครับเนี่ยครับ ประมาณหนึ่งถึงสองฝานะครับ ลงในแท้งประมาณประมาณห้าลิตร อันนี้เป็นการคำนวณอย่างคร่าวๆนะครับ วิธีการใช้งานก็ผสมตัวนี้หนึ่งต่อยี่สิบใส่น้ำเปล่าแล้วก็ลงในแท้งเราก็ทำการพ่นได้เลยครับ แล้วก็พ่นไปตามจุดที่มีเชื้อโรคระบาดเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียพวกนี้ครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะใช้ในรพสทแล้วก็ในอนากรมอนามัยมากนะครับ ตัวนี้ก็เชมเจนก็ตัวนี้อยู่ในระหว่างรอขึ้นทะเบียนอย.นะครับ แล้วก็อยู่ในระหว่างขึ้น test กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะใช้ในรพสทมากเลยครับ เพราะว่าทุกวันเนี่ย เมืองไทยเนี่ยมีเชื้อโรคเชื้อไวรัสต่างๆ มากมายขึ้นมามหาศาลนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นเชื้อโรคที่มาจากต่างประเทศนะครับ บางทีก็อาจจะเป็นเชื้อโรคที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ก็ ควรจะมีคู่นี้ไว้ครับ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เครื่องพ่นละอองฝอยใช้คู่กันนะครับทำให้บ้านของท่านนะครับ ไม่มีเชื้อโรคเชื้อไวรัส แล้วก็ทำให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่างเช่นบางโรงเรียนนะครับ เกิดโรคระบาดทีเนี่ยต้องปิดทีเป็นอาทิตย์ แต่ถ้าเรามีชุดนี้นะครับ ก็สามารถพ่นได้เลยครับ ป้องกัน โรคไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ หรือว่าจะโรคเกิดแล้วเราไปพ่นเพื่อกำจัดก็ได้นะครับ ครับตัวนี้ครับก็ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายน้ำยากำจัดเชื้อโรคยี่ห้อ Medimart รุ่นเชมเจน เอช แอล ดี สี่ เอช นะครับ ครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า นะครับ บริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัด เราส่งได้ทั่วประเทศเลยครับ โอเค ขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ